แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของ เอ ยู สกุลเงิน เอ ยู นั้นเราจะ sell ที่แนวต้านและ buy ที่แนวรับ เราจะมีโซนแนวต้านอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดหกเจ็ดหนึ่งเก้าเก้า โซนแนวต้านที่สองนั้นจะอยู่ที่โซนราคา ศูนย์จุดหกเจ็ดสามแปดสาม โซนแนวรับนั้นจะอยู่ที่โซนราคา ศูนย์จุดหกหกสามสี่สาม โซนแนวรับที่สองนั้นจะอยู่ที่โซนราคา ศูนย์จุดหกหกหนึ่งห้าเก้า เราจะรอสัญญาณขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้านที่หนึ่งหรือว่าขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้านที่สองและรอสัญญาณแท่งเทียนกลับตัว พี เอ Sell ที่โซนแนวต้าน sell กลับลงมาเก็บ ที พี ที่ราคา ศูนย์จุดหกหกเจ็ดเจ็ดหนึ่ง Stop Loss อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดหกเจ็ดสี่หก สี่ กลยุทธ์ทางฝั่ง buy นั้นเราจะรอสัญญาณมาทดสอบที่โซนแนวรับที่หนึ่งหรือลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่สองรอสัญญาณแท่งเทียนกลับตัว พี เอ buy เมื่อมีสัญญาณแท่งตัวแท่งเทียนกลับตัว พี เอ buy ที่โซนแนวรับเราจะ buy กลับขึ้นมาเก็บ ที พี ที่ราคา ศูนย์จุดหกหกเจ็ดหนึ่งหนึ่ง Stop Loss อยู่ที่โซนราคา ศูนย์จุดหกหกศูนย์เจ็ดเก้า ชุดนี้ก็จะเป็นแผนเทรดฝั่ง buy และฝั่ง sell ในคู่สกุลเงินของตัว เอ ยู